พบกับ Son Digital Engineer ฝากกดหัวใจกดติดตามถ้าอยากได้ความรู้ทางด้านการตลาดออนไลน์นะครับ Software ผู้ประกอบการและผู้ค้าออนไลน์นะครับที่ทำให้ยอดขายของท่านเนี่ยมากขึ้นนะครับ เม้นได้เลยนะครับซันจะมาตอบนะครับโอเคครับ สร้างบริษัทหรือท่านตั้งบริษัทหรือท่านยังไม่มีบริษัทก็ตามนะครับเอ้ยเราจะไปทำเนี่ยตลาดเนี่ยรวยเป็น มีเอาไม่พูดถึงการร่ำรวยแล้วกันเอาพูดถึงมีรายได้เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเฮ้ยจะทำยังไงอะเราไม่มีความน่าเชื่อถือเลย คุณสร้างอะไรครับเพราะซันสร้างมาแล้วครับทำอะไรรู้ไหมครับคุณสามารถสร้างได้เพียง ตั้งแต่1สัปดาห์ไปครับซันทำได้หมด วิธีการของซันทำอย่างนี้ครับเป็น trick เลยนะครับ นั่นก็คือ ผู้ประกอบการครับ ท่านคิดอะไรกันครับผู้ประกอบการจู่ๆจะ สร้างสินค้าหรืออะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยวันแรกเขาเป็นศูนย์หมดอยู่เลยครับ เทคนิคของซันคืออะไรครับคือฟังชัดๆนะครับ collaboration ครับคือการจับมือครับเมื่อไหร่ที่ท่านจับมือครับกับใครก็ได้ที่ท่านอยากจะจับมือที่เขาให้จับมือครับอะไรยังไงครับคือจับมือต้องล้างแอลกอฮอล์ไหมไม่ใช่นะครับคือท่าน มาวันแรกอย่างเช่นของซันเนี่ยเป็นวิศวกรเนาะซันเป็นวิศวกรซันก็มีพื้นฐานเดิมคือเขียน Software เนาะแต่เราไม่มี reference ไม่มีอะไรอ้างอิงเลย ท่านสามารถใช้หน้าที่การงานของท่านเนี่ยเป็น reference ไปก่อนได้โอเคไหมซันใช้วิธีนี้ดีกว่าเพราะวันแรกมันไม่มีอ่ะเข้าใจไหมหลังจากนั้นซันก็ไปเริ่มไปจับมือกับใครบางคนครับซึ่งเป็น partner ทางด้าน Software หลายๆคนอ๋อผมมี skill นี้อ่ะคุณมีอย่างอื่นใช่ไหมจับมือกันถ้าท่านไปดูในตลาดตอนนี้มีการจับมือกันเพียบครับยักษ์ใหญ่หลายๆเจ้านะครับจับมือกันจับมือกันจับมือกันเพื่ออะไรครับเพื่อเติบโตไปต่อไงแต่ของเราเนี่ยทำเพื่อให้เรามีอ้างอิงซันจับมือกับ partner Software หลายๆเจ้าทำให้ซันเนี่ย มี reference ในการอ้างอิงมากขึ้นแสดงว่า reference มันช่วยอะไรครับหนึ่งครับทำให้ท่านปิดการขายง่ายขึ้นไง เพราะว่าท่านมีอ้างอิงแล้วไง พอวันถึงวันหนึ่งปุ๊บท่านมีพลังพอท่านมีศักยภาพมากพอท่านก็จะเริ่มมีงานมากขึ้นพอมีงานมากขึ้นท่านก็มี reference เองถูกไหมครับแต่ reference เดิมก็ใช้ได้โอเคไหมครับซันสร้างมาด้วยวิธีนี้นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างวิธีนี้ทำให้ท่านประหยัดเวลาอย่างรวดเร็วโอเคไหมครับนี่เป็นโอ้โหแพงมากนะครับบอกได้เลยอันนี้ไม่ค่อยมีใครบอกกันนะครับก็ติดตามซันนะครับท่านจะได้รู้นะครับว่าผู้ประกอบการจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของ online marketing ในเชิงของการทำการตลาดทั่วไปเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็จะมี trick ดีๆเนี่ยมาบอกท่านนะครับโอเคครับ